เนี่ยอันนี้ก็คือจะเอาออกโล่งหมดเลยใช่ไหม
อ่า ก็ตอนนี้ต้องจริงๆต้องถามผมก็จะถามอาจารย์ว่า
ถ้าจะเปลี่ยนประตูหน้า
อ่า
อันนี้ต้องเอาออกให้หมดเลย
ครับ
เนี่ยเอาออกหมดแล้วประตูเข้าก็คืออยู่ตรงนี้เลย
มันก็ต้องเปลี่ยนประตูเข้านี้
อืม ใช่ใช่เปลี่ยนประตูเข้าบ้านใหม่
ถ้าพูดง่ายๆคืออะไรอะไรแล้วไอ้พวกครัวที่มันเป็นครัวก็ต้องเอาออกไป
เอาออกไป เป็นห้องนอนห้องพระ หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าบ้านไหนความรวยเป็นบันไดยิ่งออกบ้านยิ่งรวยยิ่งออกบ้านยิ่งรวย
อ๋อ
อืม อืม ต้องอยู่ไม่ติดบ้านอ่ะ
อันนี้หมายถึงทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ต้องอยู่ถึงคนนี้
อ๋อหมายถึงพี่อาร์ตอันนี้คนเดียวอืม
ใช่ใช่ใช่ แต่ดวงของเขาผู้หญิงเนี่ยเขาสบายเพราะเขามีลูกคนที่สอง
ครับ
สองคนเมื่อไหร่เขาก็สบายเลย อืมอืม
หมายถึงหนูอะ
ใช่ใช่ ที่ดีเขาต้องอยู่ตรงมุมนี้ ถ้าสมมุติจะใช้ทางเดิมเนี่ยต้องย้ายประตู ประตูต้องเข้าตรงนี้ มันยากปะเนี่ย เจาะก็น่าจะเอาเรื่องนะ
ก็เดี๋ยวคงคุยกันนะครับเพราะว่า ระหว่างนี้กับตรงไหนดีกว่าครับ
ค่ะถ้าต้องเลือกทำถ้าจะให้แนะนำให้หนูว่าต้องเลือกทำอันนี้กับตรงนี้
แต่เขา แต่ อืม
หนูควรจะอะไรอันนี้อันไหนทำแล้ว
คือลูกยังเล็กอยู่ก็เลยยังไม่อยากให้เขาไอ้นั่นเยอะ มันต้องผ่านไปอย่างน้อยต้องสัก2-3 ปีอ่ะ
อืม
แต่อาจจะเตรียมการรอช่วงก่อน2-3 ปีค่อยมาทำก็ได้
ไปถึงไอ้ชุบนั้นชุบได้ไม่เป็นไรแต่ก็ยังจอดตรงนี้ไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ เจาะไปก่อนมันแค่เจาะแค่รูเดียวนี่
อ่าฮะ
แต่ถ้าอันเนี้ยทำใหญ่เลยนะ ถ้าตรงนี้ก็คือทำใหญ่เลยอะก็คือครัวเคอต้องเอาออก
อืม
ครัวต้องขยับแล้วก็ไปอยู่ข้างหลัง แทงน้ำต้องย้าย
อ่าฮะ
อื
แทงน้ำต้องย้ายเป็นที่ตากผ้า
ม
อืม
ประตูห้องน้ำต้องย้ายให้มาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
ย้ายหมดเลย
อืม
เพราะในประตูเขาไม่ตรงกับประตูหน้าบ้านเนี่ยถือว่าดี เวลาซับมันเข้ามาปุ๊บถ้ามันตรงกับประตูที่ขับถ่ายเนี่ย มันก็จะพ่วนออกด้วย